Perfect Sleep นอนอย่างมีคุณภาพเต็ม 100%คนนี้เนี่ยเขาทำได้ต่อเนื่อง 8 เดือนเลยนะ เขาทำยังไงล่ะไปดูกัน นี่ก็คือผลลัพธ์ของคุณ Bryan Johnson นะคะ เศรษฐีที่ลงทุนมากกว่า 2 ล้านเหรียญต่อปี เพื่อค้นหาแผนการชะลอวัยที่ดีที่สุดในโลกณตอนนี้ ซึ่งสิ่งที่คุณไบรอันให้ความสำคัญมากที่สุดในเรื่องของการดูแลสุขภาพ นั่นก็คือเรื่องของการนอนหลับ และ 7 เทคนิคที่คุณไบรอันให้สัมภาษณ์เอาไว้เพื่อเพิ่มคุณภาพของการนอนหลับมีอะไรบ้างไปเริ่มกัน อันแรกคือให้เราจบมื้อสุดท้ายให้เร็วคุณไบรอันเนี่ยเล่นจบมื้อสุดท้ายตั้งแต่ 11 โมงเช้า แต่ก็แนะนำไว้นะว่าทั่วไปอาจจะประมาณสัก 5 โมง 6 โมงเย็นแล้วเลือกอาหารเบาๆอย่างสลัดแบบนี้ นั่นเป็นเพราะหลังทานอาหารเนี่ยจะกระตุ้นให้หัวใจของเราทำงานเพื่อสูบฉีดเลือดหนักยิ่งขึ้น เพื่อแปลงอาหารให้เป็นพลังงานให้กับเซลล์นั่นเอง ซึ่งนั่นก็เลยทำให้ร่างกายของเราต้องใช้เวลาในการผ่อนคลายค่ะ หมายความว่ายิ่งเรากินใกล้กับเวลานอนก็จะยิ่งทำให้คุณภาพของการนอนหลับเราแย่ลงไปนะ ดังนั้นยิ่งจบมื้อสุดท้ายเร็วก็ยิ่งดี 2 คือไม่ทานแอลกอฮอล์ 3 นอนในห้องมืดสนิทหรือจะมีผ้าปิดตาแบบนี้ด้วยก็ได้ และ 4 ปรับอุณหภูมิให้เย็นกำลังดี และ 5 เขาบอกว่านอนคนเดียวดีกว่า เพราะว่าจังหวะอีกคนตื่นอาจจะรบกวนอีกคนได้ อันที่ 6 เข้านอนตรงเวลา และอันที่ 7 คือให้ความสำคัญกับการนอนไม่เช่นนั้นมันจะถูกเลื่อนไปจนทำให้คุณภาพการนอนของเรานั้นแย่ลง โปรเจกต์ของคุณไบรอันเนี่ยมีชื่อว่า Blueprint ค่ะทุกคน ซึ่งคุณไบรอันเนี่ยเขาก็ตั้งใจให้มันเป็นแผนการชะลอวัยนะคะ โดยเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็รวบรวมไว้ให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินที่เขาใช้ หรือว่าอาหารเสริมที่เขาใช้ หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายที่ช่วยในเรื่องของการชะลอวัยทั้งหมดเลย ใครอยากรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวมาแกะกันทีละเรื่องพิมพ์ติดตามไว้ก่อนแล้วกันนะ แล้วมาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยกันกับวิทยาศาสตร์ร่างกาย